วัดสี่แยกเจริญพร เข้าเรื่องเลยหลวงพี่ ผมอยู่กับอาจารย์มหาพิสารนะครับ วันนี้มาคุยเรื่องเต่าเงินล้านดีกว่า อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ย
ครับ
เต่าเงินล้าน
เต่า เต่า
เขาเรียกว่าเต่าอะไรครับอาจารย์ เล็กๆจิ๋วๆไม่เปลืองทอง
เต่า อันนี้เป็นเต่า มังกรหนึ่งหกแปดรุ่น
เต่ามังกรหนึ่งหกเอ้รุ่นดังนะรุ่นนี้นะ
รุ่นรุ่นชนะโจร
เต่ามังกรหนึ่งหกแปดรุ่นชนะจน
รุ่นชนะโจรหลังท้าวเวสสุวรรณ
หลังด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณ
ครับอันนี้หลวงพ่อเล็กอธิษฐานจิตปลุกเสก
อ๋อพระอาจารย์เล็กหลวงพี่เล็กหรือว่าหลวงพ่อเล็กพระอาจารย์เล็กหรือหลวงพี่เล็กของเราด้านหลังเป็น
ให้กับวัดสี่แยก ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณนี่นะขยับเข้ามาใกล้ๆสิ
อยากเขายึด
เอออย่าไปดืนทื่อ อ่ะนี่ คือด้านหน้าเป็นรูปสมเด็จพระปฐมนั่งสมาธิใช่ไหมปางสมาธินะครับของของท่านท่านนั่งสมาธิอยู่
ใช่ครับเป็นองค์พระองค์ปฐม ไม่ใช่ปางเปิดโลก
อ๋ออันนี้คือเป็นปางนั่งสมาธิระบุ๋มเข้าไปด้านในนะ
เป็นซุ้มเป็นซุ้มเข้าไป
อาจจะเห็นนะ ไปซุ้มด้านในด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ถ้าใครนิยมท้าวเวสสุวรรณก็มา
อ่า
เอ่อที่เราเหลือนี่คือเหลือพิมพ์เล็กอย่างเดียวนะอาจารย์นะ
เป็นพิมพ์เล็กอย่างเดียวครับ
เหลือจะพิมพ์เล็กแล้วแต่มังกรหนึ่งหกแปด
เนื้อ เนื้อเงินก็หมดแล้ว
เนื้อเงินหมดแล้วเนื้ออื่นหมดเกลี้ยงเหลือทองทิพย์ฝาบาทแล้วก็เนื้อทองแดงลมดำ
ครับหรือมันปูอะไรต่างๆสีลุ
อัน เอ่อลมลมก็เป็นด้านหน้าเป็นโลกสมเด็จองค์ปฐมเนาะ
ใช่ครับ
ของของที่พระเดชพระคุณหลวงหลวงหลวงพ่อเล็กพระอาจารย์เล็กเนาะ พระอาจารย์เล็กวัดวัดท่าขนุนมามาบวงสรวงมาพุทธาภิเษกให้ใช่ไหมครับ
ใช่ท่านจะมาที่นี่ประจำ
ประจำนะ
ในกรณีที่
อันนี้นะ
เวลาที่วัดมีงานต่าง
อ๋อคือรุ่นเนี้ยถ้าใครนิยมชมชอบ หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนหรือพระอาจารย์เล็กนะฮะหลวงพี่เล็กของเรา
ๆอ่า ก็ขอเชิญได้ที่วัดสี่แยก
เชิญได้เลยที่วัดสี่แยกนครมีแน่นอนเจริญพรหกแปดพิมพ์จิ๋วนี่นะ
ตอนนี้ ยังพอมีเยอะอยู่นะครับ
ยังพอมีเยอะอยู่เขาเรียกว่าเต่ามังกรเงินล้านนะครับนี่อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะอ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูอ่านี่ นี่นะฮะนี่คือเต่ามังกรเงินล้านอืมเอออาจารย์ต้องมีหน้าอาจารย์ด้วยนะอาจารย์มหาวิสารนะฮะ
อ่า
แล้วนี่ก็คือพิมพ์อะไรนะอาจารย์
อ่าพิมพ์ อ่าเขาเรียกว่าพิมพ์พิมพ์ พิมพ์มังกรหนึ่งหกแปด
มาเต่ามังกรหนึ่งหกแปดนะครับนี่อ่านี่ อ๋อนี่ชนะจน อ่าแล้วนี่ก็คือเนื้อ ทองแดงลมดำนะอาจารย์เนาะ
หรือนี่เขาเรียกว่ามันปู
มันปูนะ
ครับ
ก็ระบุว่าหลวงพี่เล็กวัดท่าขนุนเลยนะครับพระอาจารย์เล็กนะครับก็แล้วแต่จะเลือกนะ
ใช่ครับ หลวงพ่อเล็กอธิษฐาน เล็ก
อันไหนก็ได้นะฮะเลือกเลือกไปเถอะแต่ว่าใครมีเงินก็มามาเถอะอย่าไปต้องคิดเยอะเออมาช่วยกันทำบุญ
ครับ
เหรียญหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยเองเนาะมามาช่วยกันทำบุญนิดๆหน่อยๆ
ครับ
อ่าอ่ะ ก็ อย่างที่บอกว่าอยู่วัดสี่แยกก็มีของดีเยอะนะครับที่พระอาจารย์เล็กท่านมาวัดท่าขนุนท่านมาเสกไว้เนาะท่านท่านอาจารย์เทพท่านเมตตาท่านอาจารย์เทพไว้ที่นี่นะครับแล้วก็ใครมาก็มาหาท่านอาจารย์มหาพิสารเนาะมามาเช่าบูชาเงินทำบุญร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำบุญสร้าง
สร้างสร้างวัดเราทั้งหมดเลย
วัดสร้างวาสร้างศาลาการประเรียน
นะครับฉะนั้นเออบูรณะ
บูรณะสาธารณูปโภควัดต่างๆ
ใช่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  ก็ใครที่ติดตามผมอยู่นะครับก็เชิญนะครับสำหรับวันนี้สาระมีเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบายโชคดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย